ครับ ก็เขาจะแอบตัวอยู่ในกิ่งไม้ไผ่นะครับ ครับ ก็เป็นปลาช่อนแล้วก็ปลาดุก ครับ อากาศกำลังดีครับช่วงนี้
สอสอมาไอ้สูบปลา
นะก็ส่วนปลาดุกอันตรายหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาดุกนานี่เวลาโดนเข้าไปก็จะปวด จะปวดผิดปกติบางคนร้องไห้นะฮะ
บ่เหลือสิบ่อยาก
ครับ
ไม่อยู่
ย่างบ่ได้บ่ ข้านบ่
ลงมาลงมา
เฮ้ย เดี๋ยว
ออกแบบปลาดุกไง
ปลาดุกใหญ่
เมื่อใดสิกินแป้ซ่าบาน
โอ้ย เย็นนี้เขาก็กินนั่นแหละพี่ปลาเลยป้า แต่ว่าข่อยบ่กินน้ำดอก
บ่กินก็บ่กินบ่ขอ
เออนะอันนี้สนุกครับสนุกในการทำบาปครับ แต่ไม่กินเขา
ที่อันนั้นที่ให้ที่บ่กิน
เออ เอ้า นี่ถ้าแม่ไม่บังคับไม่ลงมานะนี่ มาตั้งแต่เช้าบุญ ตั้งแต่
โอ้คุณไป ตามมันลง
โอ้นะฮะโอ้โหนะฮะ คือยังมีอยู่นะครับ อยู่ในโคลนตมพวกนี้ยังพอมีอยู่บ้าง เพราะว่า
ปกติมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ก็ฮะ นาสระตรงนี้เวลาเราดูแล้วเหมือนไม่มีปลานะฮะ แต่เวลาเราจับทุกปีเราก็ไม่ผิดหวัง ซึ่งอันนี้เราได้ปล่อยมาเป็นประมาณ 7-8 ปีเราจึงได้สูบ ก็บางครั้งก็ลูกๆหลานๆเขาผ่านมาเขาเห็นเขาก็เอาบ้างแหละครับผม ก็แบ่งๆกันไปฮะ
มันบ่ล้าความอยู่บ่
สอนอยู่ยัง
เอาร่วมกันไว้ไปแบ่งให้พ่อใหญ่เพิ่นหลายๆก็ได้ เอาร่วมกันไว้
เก็บซอยยา
อ๋อให้เราเก็บอ๋อให้พ่อใหญ่มาให้เพิ่นซอย
เอา ปลาเสี่ยม
มีคู่ไว้บ่
พ่อเต่ามันมี5 นิ้วเหมือนคนเลย พ่อเต่ามันมี5 นิ้วเหมือนคนเลย
โค้งมาใส่ ล่างก้อนนี่
แคท ไอ้น้ำนี่ต้องดูดขึ้นอีกบ่
โดดโดด โดดโดด
มันอยู่ในโคลนยังเยอะอยู่
มึงโดดอีก
ต้องหาวิธีดูดขึ้นจากโคลน
บ่เอาน้ำใส่ถังกะละมังไว้
โอ้โหสองตัว
โอ้โหตัวเริ่มแล้วครับเนี่ยโอ้โหใหญ่มากเลยครับใหญ่ ปลาช่อนใหญ่ ครับ
ไหน
โอ้โหนี่ก็ตัวใหญ่โอ้นั่นนะ โอ้ยเบาๆหน่อยสงสารเขา ดูนี่ไปโอ้โหโหดร้ายมากเลย
พูดปูอยู่ข้างในตรงนี้เลย
เอาไปแล้วไปแล้ว
นี่ฮะ
นี่ละ
อยากจะให้ปลาพวกกุ้งกลับมาแก้แค้นคนจังเลย <laughs>
มันเป็นของคนกินอย่าเว้าจังซั่น
นี่นะฮะเอาปลาช่อน เบาๆเบาๆโอ้ยเนาะ ฮะ
ไปล่างกันด้วยไหม
ครับ
ล่างที่ตมออกจากปลา
ครับ นี่ฮะนี่ก็อยู่ในถุงนั่นก็หลายตัว ครับผม
ปูไปทั้งปูกับตัวอยู่
อันนี้คือเป็นวิถีการดำรงชีวิตของคนอีสานนะครับ คือ ปีใหม่สงกรานต์เรามาแล้วก็ มาดูดสระ
เขาดอกมาเก็ตเขา
ในน้ำนะครับ
เอาเป็นยังไง
โอ้ยว่าผิดตัวมันก็
โอ้โหตัวนี้ครับ
มัน ไหนขอดูหน่อยตัวใหญ่ไหม มาดูด
โล 5ได้
กิโลเท่าไหร่
โล5 ขีด
โอ้ตัวนี้กิโล5 ขีดตัวใหญ่ครับใหญ่มากเลยโอเค
เอา
ฮะ
เอา
ครับผม
เพิ่งนั่งอยู่เนาะค่ะคน
ก็ ฮะ
บัวอันบัวสายบัวบ่นั่น
โดยมาก
อะไรปลาดุกตัวนี้
โดยมากเวลามาก็จะมาสูบปลา ทำอาหารอีสานกินนะฮะก็เป็นวิถีชีวิตของคนอีสาน
เอาสวิงหน่อยใส่
ลำพูน ยันจะไล่อันให้เบิ่งให้หน้านี่ติล่ะยัน
เฮ้ย เอาไปทิ้งไว้ไหนแล้ววะแคท ฮะ
ครับ
เบิ้งที่สวิงหน่อย
ยัน
ครับ
ไล่ให้เขาเบิ่งให้หน้าตัวนี้ติล่ะ
เอามาเนี่ย
ครับผมครับ
มันเฮ้ยเอาเจ้า
เอ่อ
เอาเนี่ย หายย้อนเลย
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่โอเคครับใส่ไปเลย
โอ้ยโอ้ย
ครับ
อยู่โน่นไปนู่นแล้ว
เขาได้ที่ได้เผาอยู่ซั่นบ่เขาจังเอาเกลือลงมา
หายย้อนลงมาเจ้า
ได้บ่
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เลยโอ้โห
โอ้ผมไม่มีอะไรทำอ่ะนอกจากเล่นกับต่อ
ไม่มีอะไรครับ
โอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่มีปลาบู่ไหม
ปลาบู
ฮะ
มี
ถ้าปลาบู่ปล่อยไม่ต้องเอา
ต้องเอาขึ้นก่อน
รีโตนมัน
เอาขึ้นก่อนแล้วครับ
เอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนโอเค ครับ นี่ฮะก็จับได้เรื่อยๆนะครับผม ก็ดูทุ่งนานะครับไม่ได้ทำนามาปีหนึ่งแล้ว
ทีนี้ผมจะทำว่าแม่ล่ะ
เหรอ แม่เขาอนุญาตให้คนอื่นทำไปเรียบร้อยหมดแล้วครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ